อันนี้เป็นวิธีติดตามงานที่ง่ายแล้วก็ได้งานด้วยนะ การเป็นผู้นำของคุณเรื่องนี้สำคัญนะ การติดตามงานลูกน้องไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำไปเออเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยว่ากันดู report รายงาน ไม่ใช่นะ ระหว่างนั้นคุณก็ต้องดูเขาด้วย แล้วเราจะดูได้ไงเราจะตามงานเขาได้ถูกได้ไง Job description ไง คุณมี job description ของลูกน้องแต่ละคนใช่ปะ คุณก็ตามงานเขาตาม job description นั่นแหละค่ะ คุณกระจ่างใน job description ได้เยอะเท่าไหร่ การตามงานคุณจะมีประสิทธิภาพได้เท่านั้น อะไรที่มันชัดเจน มันก็จะกระจ่างตามกันมาเรื่อยๆ ดังนั้น job description คุณต้องเคลียร์ว่าลูกน้องแต่ละคนคุณทำอะไร เวลาคุณตามงาน คุณก็ดูตาม job description เขา คุณมอบหมายงานเขาทำตรงไหน คุณก็ตามในเรื่องนั้นแหละ แล้วก็ดูเขาบ่อยๆ ตามเขา มองเขาเห็นเขา ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย แล้วอีกอย่างที่มันสำคัญมากนะ มันไม่ใช่แค่ว่าคุณแข็งเฉพาะเรื่องงานจะเอาจะเอาไม่ได้ จิตใจสำคัญนะกับคนน่ะ คุณต้อง motivate เขาเป็น คุณต้องรักเขา คุณต้องทำให้เขา เห็นว่าคุณรักแล้วหวังดีกับเขา ทำไงอะครูพูดง่ายนะไอ้เรื่องพวกเนี้ย ครูบอกวิธีค่ะ มันไม่ได้ยากเลย คำพูดคุณ คุณใช้คำพูดค่ะ เพราะคำพูดเสร็จแล้วการกระทำคุณก็ให้มันสอดคล้องกับคำพูดนั้น เบื้องต้นจิตใจคุณก่อนสำคัญ ใจคุณต้องตั้งต้นนะว่าคุณมาเพื่อจะมาช่วย มาเพื่อจะมาดึงเขาให้สูงขึ้น มาเพื่อจะมาทำให้เขาเติบโต เหมือนที่คุณเติบโต จิตตั้งต้นคุณต้องเป็นแบบนี้ ในเมื่อจิตตั้งต้นคุณคิดแบบนี้ คำพูดและการกระทำมันจะไม่ยากเลย มันจะสอดคล้องไปด้วยกัน ถ้าคุณเป็นผู้นำที่เอาแต่งานจิกจิก ลูกน้องมันจะคิดได้ว่า เฮ้ย มึงมาก็เพราะอยากให้ตัวเองเติบโต ก็มาจิกงานฉัน มาได้งานตรงเนี้ย มันก็ทำให้ตัวเองเติบโต แล้วอย่างเงี้ยลูกน้องเขาจะให้ใจเราได้ไงอะ การที่คนทำงานแล้วเขาไม่ให้ใจผลงานมันจะออกมาไม่ค่อยดี มัน มันก็เหมือนที่เราเนาะ มันก็ดูที่ตัวเรา ถ้าเราทำงานแล้วเราไม่ให้ใจ เราก็รู้อยู่ว่างานนั้นมันก็ทำไปงั้นเนี่ย ไม่ได้ใส่ใจอะไร ดังนั้นเราเป็นผู้นำเรื่องนี้จำเป็นในการ motivate ลูกน้อง คุณต้องคำพูดคือถามสารทุกข์สุขดิบการพูดของคุณมันต้องมีความเมตตาอยู่ในนั้นเสมอ เขาสัมผัสได้เขารู้สึกได้ อย่างลูกน้องเราบางคนอาจจะพ่อเขาเจ็บป่วยไม่สบายพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะซื้อกระเช้าซื้ออะไรไปเยี่ยมเขา โอ้โห แค่นี้ทำให้เขาใจฟูแล้ว เฮ้ย คุณนึกถึงเขา จริงๆ คุณไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ แต่นี่คุณทำแสดงว่าโห หัวหน้าคนนี้มัน โอ้ ให้ใจจริงรายละเอียดปลีกย่อย เก็บหมดเลย เนี่ยคุณพวกเนี้ยคุณต้องทำแล้วไอ้เรื่องการเลี้ยงข้าวอะไรพวกนี้จำเป็นนะ คุณอย่ามองข้าม สิ้นเดือนคุณพากันไปเลี้ยงไปกินข้าว หรืออะไรของคุณจะซื้อมากินข้างใน พากันไปรีแลกซ์ผ่อนคลายแบบเนี้ย มันช่วยได้ มันทำให้ ในงานที่คุณทำอ่ะ มันมีอะไรที่จะต้อง เรียนรู้กัน มีอะไรที่จะต้องช่วยเหลือกัน มันไม่ใช่เอาแต่งานอย่างเดียว มันมีประสบการณ์อะไรที่ที่มันได้ในชีวิตเขาอ่ะ เนี่ยคุณจงทำให้มากกว่างานที่ที่คุณจิกตามเขา การเป็นผู้นำมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เนาะ ใจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ motivate เรื่องมอบหมายงาน เรื่องการวางแผน เรื่องวิสัยทัศน์อะไรของคุณโห ในการเป็นผู้นำมันมีในเรื่องพวกนี้ ดังนั้นการเป็นผู้นำมันก็ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก ถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณเอาใจใส่กับมัน คุณได้เก่งในเรื่องนั้นแน่ และในเรื่องการมอบหมายงานการ motivate คนนะ ครูมีสอนอยู่ในคอร์สผู้นำคนเก่ง I am leader คุณไปเอาความรู้ในนั้น มันจะช่วยให้คุณ motivate ลูกน้องได้ มันจะทำให้คุณรู้ว่า เฮ้ย ไอ้ลูกน้องแบบนี้มันต้องมอบหมายงานยังไง มันต้องคุยแบบไหน เฮ้ย ฉันจะวางวิสัยทัศน์ มันจะทำยังไง วางแผนยังไง คุณไปเอาความรู้ในนั้น ประสบการณ์ที่ครูคุมลูกน้องมา ยี่สิบ กว่าปี ครูใส่ไว้ในนั้น อยู่ทั้งหมดเลย ไปเอาความรู้ มันจะต่อยอดกับคุณเนาะ คุณเป็นผู้นำอยู่แล้ว เป็นผู้จัดการผู้บริหารเจ้าของบริษัท คุณมีองค์ความรู้ของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณได้องค์ความรู้จากครูไป ประกบด้วย มันจะยิ่งหนุนนำคุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ บริษัทก็ได้ในสิ่งนั้นด้วย ลูกน้องก็ได้ด้วย ดังนั้นไปเอาความรู้ แล้วก็ครูบอกคุณว่า คุณจะบริหารงาน คุณจะตามงานได้อย่างถูกจุด คือมี job description คุณทำ job description ให้ลูกน้อง แล้วคุณก็ตามตามนั้น ลูกน้องก็จะชัดเจนในตัวเขาเองด้วย เขาก็จะได้ทำได้อย่างถูกต้องไม่คลุมเครือ มี job description เสร็จคุณก็ follow ตาม job description แล้วคุณก็ motivate เขาด้วยหัวใจ แลกใจด้วย อ่ะ อันนี้เป็นทริคที่ครูบอก ถ้ามันมากกว่านี้คุณไปเอาในคอร์สแล้วครูมีสอนอย่างละเอียด ฟังอย่างเข้าใจง่าย เรียนใน กลุ่มลับเนาะ คนที่ลงทะเบียนอ่ะ ก็จะได้เรียนครูจะดึงเข้า ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็จะไม่เห็นในคอร์สนั้น เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนผ่าน กลุ่มลับ ลงทุนครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีพ ก็ไปเอาความรู้สร้างให้ตัวเองเติบโต ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ